Cherprang TV
มองเห็นไหมลูก มองเห็นไหมกี่นิ้วคะ โอ้โห
แสดงว่าไม่เห็น
แสดงว่ามองไม่เห็นโอเค
โอเค
โอเคอ่ะจับเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามน้องเฌอปรางทีวีด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นอะไรกันคะลูก เล่นอะไรเออ ค่ะสวัสดี
มาเล่นจับไก่
มา ฮะ
เป็นเป็นเกมใหม่
เกมอะไรเกมเก่าแล้วแต่ว่าเราเอามารีมิกใหม่เออเราจะมาเล่นปิดตาจับไก่กันไหนไก่พ่อ
แต่ว่าเราเออ
นี่ <laughs> ไก่ก็คือเป็นไก่ที่ว่ามันดังไอ้นี่เนาะแต่ว่าเราจะเอามาผูกไว้ที่เท้าแล้วก็ เดินก็ต้องอาศัยว่าเขย่งเอาใช่ไหม
ถ้าเขย่งจะไม่ดัง
เออ เอ้ย
ถ้าลงเท้าก็พูด
เออแล้วจะให้น้องเฌอปรางเป็นคนปิดตา
แล้วก็จับ
ใช่ไหมเฌอปรางเฌอปรางจะต้องปิดตาแล้วก็ตามจับพ่อกับแม่ให้ได้นะ
โอเค
ไก่พ่อไก่แม่นะอาเฌอปรางปิดตาเลย มองเห็นไหมลูก มองเห็นไหมกี่นิ้วคะ พูดด้วยกี่นิ้ว กี่นิ้ว โอ้โห
แสดงว่าไม่เห็น
แสดงว่ามองไม่เห็นโอเค
โอเค
โอเค อ๋อ
เอาอย่า
เฌอปรางต้องเฌอปรางจะต้องไปจับตามเสียงไก่เลยนะโอเคไหมห้ามเปิดดูนะมา อ่ะโอเคนับหนึ่งถึงสิบ นับหนึ่งถึงสิบอาจจะบางนับหนึ่งถึงสิบ
หนึ่งสองสาม สี่ห้า แปดเก้าสิบ
อ้าว
เอาห้ามดูสิอย่าดูสิเฌอปรางต้องไปตามเสียงไก่เลยลูกจับเลย โอ้ เดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่าเหมือนเฌอปรางเดี๋ยวจะจับตาไม่ค่อยได้ถ้างั้นเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนให้เฌอปรางติดไก่แล้วไม่หนูปิดตาเองดีกว่า
โอเค
อ่ะ
อ่าทีนี้เรามาเปลี่ยนแล้ว
อ่ะทีนี้เรามาเปลี่ยนเป็นไก่พ่อกับไก่ลูก
ใช่
แล้วแม่ก็จะเป็น
ให้แม่ปิดตา
ให้แม่เป็นคนปิดตาหา
เราต้องเดินปลอม
เออ
เราไปยืนจุดแล้วให้แม่เดินตามหา
อ่ะแม่จะ
พอแม่จะวิ่งไปตามหาเราก็
แม่ อ่ะ
เราก็วิ่งหนีโอเค
ถ้าแม่จับใครได้คนนั้นมาเป็น
โอเค
อ่ะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแม่ปิดตาก่อน หนึ่ง
แม่ไปยืนตรงโน้น
สองไหน หนึ่งสองส สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาแล้วนะ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
อ้าว
เฮ้ย
ได้ยินเสียง
มา
ฟังเก่งอ่ะ
ฟังเก่งปักหลบ
ฟังเก่งอ่ะ ฟังหลบ
อ่ะต่อไป
ต่อไปคิวพ่อเพราะว่าเมื่อกี้พ่อโดนจับพ่อเป็นคนโดนจับก็ต่อไปพ่อเป็นคนปิดตา
เดี๋ยวพ่อไปเริ่มมาจากตรงนู้น
ปิดตาก่อนเดี๋ยวแม่พาไป
เอ้าไก่หยุดก่อนแป๊บนึง
ไก่ส่งเสียงตลอดอ่ะ เออพ่อปิดตาตรงนี้นะแล้วนับนะ
โอเค
นับหนึ่งถึงสิบ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ฮะหนูอยากไป
เงียบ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 เลย
เฮ้ยเดินบ้างดิ ให้ได้ยินเสียงบ้างดิ เฮ้ยจับไปได้แล้ว
จับไปจับ
เออ
ไปจับไปไปเอาใหม่เลย
อะไร ทำไมอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เลย
เฮ้ยอะไรวะ ซ่อนซ่อนซ่อน ซ่อน เฮ้ย เฮ้ยได้แล้ว จับไปได้ เออ โอ้เอาซะเหนื่อยเลย
โอเคค่ะ
อันนี้ก็เล่นกันสนุกสนาน
สนุกสนุกค่ะเดี๋ยวขอนั่งก่อนนะคะ อ่ะพ่อนั่ง
เหนื่อย
เหนื่อยค่ะเหนื่อยเฌอปรางเหนื่อยไหมเหนื่อยอู้ดูดิเฌอปรางหมดแรงอ่ะเราก็แค่เอาขออนุญาตครับนะคะคุณผู้ชมเอาสกอตเทปมาพันที่เท้านะแล้วก็ เอาไก่อ่ะมาใส่ไว้อย่างนี้ที่เท้าเราเนอะพ่อเนาะ
ใช่
ง่ายๆเล่นสนุกสนุก
สนุกสนาน
แต่จริงๆอ่ะถ้ามีเด็กๆหลายๆคนมันจะสนุกกว่านี้นะเออได้ค่ะได้ค่ะแต่ตอนนี้คือว่าน้องไตเติ้ลกับน้องไตเติ้ลอ่ะไม่อยู่แล้วย้ายบ้านแล้วตอนแรกอ่ะแม่หนูบอกว่า
สนุกกว่านี้อีก จะมาถ่ายใช่
จะพาน้องเออ พาน้องไตเติ้ลกับไตเติ้ลมาถ่ายโอ้อุ้มเฌอปรางเหนื่อยเหมือนกันนะพ่อ
เหนื่อย
เมื่อกี้แม่อุ้มนะ
เออ
เออแม่อุ้มเฌอปรางนะ
เออ พ่อก็ว่าได้ยินเสียงแค่สองสองตัวเองอะ
แม่อุ้ม
วิ่งตุ๊ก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 จะปังจะวิ่งเร็วขนาดนั้นเลยเหรอคิดในใจ
แม่อุ้มเฌอปรางเอาเพราะว่าไม่งั้นเฌอปรางวิ่ง
เหรอ
เออวิ่งก็รู้เออถ้าวิ่งอ่ะก็จะรู้
ยิ่งวิ่งยิ่งรู้ได้ยินเสียง
ใช่สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเฌอปรางทำคลิปต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
ฝาก กดติดตามด้วยนะคะ
อ๋อ
ขอบคุณ ค่ะ
อือหือ